สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ บ่าวเกมคูโบต้าบ้านดุงเนาะครับเนาะโอ้คือยังโก้แถมมือนี่วะท่าน <laughs> นะครับสไตล์แบบมีจักหน่อยแบบไหมอันนี้คือรถบริการลูกค้าภายในร้านในศูนย์คูโบต้าบ้านดุงเฮานะครับเนาะ โก้ครับบ่เป็นยังเอาบ้านนี้บ่าวเกมมาพ่อครับพี่น้องครับมื้อนี้ อันนี้นะครับเนาะพี่น้องเป็นยังไงขี่มามุมนี้นะครับมุมนี้คือให้พี่น้องได้เห็น ครับได้เห็น รถสภาพมือสองนะพี่น้องเด้อนะครับนี่รถมือสองพี่น้อง นำมาครับนำมา มือสองสภาพงามๆครับ เพราะว่าจะเป็น40แรง50แรง47นี่เพิ่นจองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ47จองแล้วพี่น้อง นี่ครับคือเป็น40แรงสภาพเดิมๆพี่น้อง เอา นี่นะครับ สภาพเดิมๆอันนี้50แรงพี่น้องอันนี้40แรง นะครับรถมือสองนะครับเนาะ เบาเขียนสิภาพพี่น้องว่าเมืองว่ามันมาหลายขนาดไหนพี่น้อง อันนี้คือเขามาไม่ได้นี่พี่น้องนะครับ มาล่อถ่าพี่น้องมาจับจองมาเมืองมาแย่งเอาพี่น้องไปลงให้ลงหน้าเฮา นะครับ พี่น้องบ่ต้องไปตื่นตระหนกกับโควิดครับเฮาอยู่ป่าอยู่ดงบ่พ่อแน่นอนหากันบ่เจอครับ นะครับแดดก็ฮ้อนเนาะอยู่ให้อยู่หน้าบรรยากาศสบายนะครับ อยู่กับไห้กับหน้าเฮากับครอบกับครัวเฮาพี่น้อง ขึ้นไถหดไถกบฟางนะครับพี่น้องตอนนี้หรือว่าสิเอาก้า มองไหนฝนมาครับเอาก้าตั้งหัวปีก็ได้ดำไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่บ่าวเขียมผ้าพี่น้องมาเมืองรถมือสองพี่น้องมาเมืองเอา สภาพเดิมๆครับนี่ สภาพเดิมๆนะครับเด้อ พลคนถามบ่าวเกมแบตเตอรี่มันไปใส่ล่ะนะครับแบตเตอรี่เพิ่นสิเปลี่ยนใหม่ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเปลี่ยนใหม่ให้ราคาหลายเป็นไดล่ะครับ บ่ต้องถามเรื่องนี้ถูกครับ สภาพสวยปานนางฟ้าราคาเบาปานบากนุ่งคือเก่าล่ะครับผมเนาะเริ่มต้นที่ดากันอยู่ 70,000 80,000ล่ะพี่น้องเนาะ เอ็มยูหายังมีเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าสิมาเมืองผมน่ะ นะครับเพิ่นว่าเดี๋ยวมังกรบ่าวเกมหาเงินก่อนรอเงินก่อนนะครับเอ็มยูหาอยู่ครับตัวนี้ไว้ถ้าไป เกตดันดินนะครับเนาะพี่น้องมีรถแมคโครรถไถรถลากหินเฮา อันนี้50แรงพี่น้องงามงามคันนี้พี่น้องเด้อราคาบ่แพงครับ50แรงกับราคาก็จะอยู่ประมาณ560,000 570,000 8ไร่ไปเรื่อยพี่น้อง นะครับดาวก็อยู่ร้อนๆนี่แหละครับ70,000 80,000พี่น้องมาเมืองเอาส่ง6 ปี สบายสบายงามๆพี่น้อง เอาหนาให้หนาหน้าครับ นี่แหละคันว่า เดือน6ฝนตกแล้วนะครับเนาะพี่น้องอย่าลืม ปีใหม่หลังสงกรานต์สงกรานต์กับพานสิ้นไปแล้วมาเมืองรถอาล่าลงให้ลงหน้าพี่น้องเฮาบาทนี่ นะครับ พี่น้องที่กลับจากกรุงเทพกรุงไทยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมครับมาเมืองรถไถนา หนีภัยโควิดมาอยู่เฮียนอยู่ซ่านไม่จากต่างประเทศพี่น้องอย่าลืมครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาปลอดเชื้อ ทำนาปลอดเชื้อพี่น้อง <laughs> นะครับอย่าลืมบ่าวเกมขอฝากไว้ที่คูโบต้าบ้านดุงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดมินมันให้เบอร์ไว้นะครับเนาะแล้วก็หรือสิโทรมาหาบ่าวเกมโดยตรงกับ 0610244664 ได้พี่น้องเด้อบ่าวเกมก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามคลิปผู้ที่ติดตามไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะอย่าลืมที่คูโบต้าบ้านดุงถูกแน่นอนแล้วก็สภาพสวยปานนางฟ้าราคาเบาปานบักนุ่งคือเก่าแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ